เอาไงเนี่ยซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้โหแล้ววงกำลังจะบีบค่ะ
นี่ครับต้นไม้ตรงนี้นะครับ จุดตัดสินครับ phase ที่ เก้า ครับคุณผู้ชมครับเอาครับเริ่มใช้ option เริ่มมาฮะสงครามเวท
เออ
smoke กันมาให้เยอะๆที่สุดนะครับผม
Option Wall ฮะใครมีเยอะกว่าก็จะได้เปรียบเนี่ยเก็บกันเข้าไปฮะต้องบอกเลยว่า meta นี้ระเบิดมาแรงมาก นี่ไงปาก่อนหนึ่งลูกอะระเบิดไปอยู่ด้านหน้าของติ๊กสุ
เอาครับโค้ชมาโคเลือกเดินไหลซ้ายมาคู่กับเมิร์ดครับกะว่าจะมาเคลียร์หน้าของเอนส์กันก่อนครับเอาครับยุโรปจะตีกันฟินแลนด์กับตุรกีจังหวะนี้มาโค้ชมาโคสเปซใส่ใส่ใส่หัวครับสวยงามมากครับจังหวะนี้ครับแล้วเส้นมาโดนตัดน็อกไปเอาครับต่อเนื่องติ๊กซูมาปาแฟดใส่ไปด้านหน้าก่อนครับไม่อยากจะเสียเพื่อนมาโมโลตอฟลงแหล่งพอดีดิกวันตัดหน้าของโค้ชมาโคกลับไปเหมือนกัน
โอ้โห โอ้โห
trade กันไปคนละหนึ่งฮะคุณผู้ชมครับ
ใช่ค่ะส่วนโอ๊ตนี่บอกว่านอนยิ้มรอเลยนะฮะจัดการกันไปเดี๋ยวผมเคลมเองนะฮะตรงนี้แหมมีโมโลทอฟปามาไฟลุกอยู่เหมือนกันค่ะแล้วมุมนี้จะดึงได้ดึงไม่ได้ดึงได้ไหมแล้วมุมนี้แล้วฉันว่าโอ้โหมีแบบบูโตนไล่ตามหลังมาไม่ไหวจริงๆนะไหลตายไปเรียบร้อยอะได้เป็นคิวของทางของโค้ชมาโกแต่ว่าด้านหน้าตรงนี้ยังไงโค้ชมาโกบอกผมก็ไปไม่ทันเหมือนกันตอนนี้ต้องคลานเท่านั้นนะเพราะว่าวงมันกระชั้นค่ะ
โอ้โห โอ้ เฮ้ยคานทิ้ง smoke ให้เพื่อนนะเมื่อสักครู่นี้ครับไม่ได้คานเฉยๆนะ
เออ
คานแล้วทิ้ง smoke ให้กับเพื่อนด้วยนะครับแล้วก็เป็นจิตวิทยาด้วยว่าเอ้ยอีกคนหนึ่งหน้าชุบขึ้นมาทันแล้วอะไรอย่างนี้
โอ้โห แล้ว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 เดี๋ยวนะจะมีการขับรถทับอะไรกันหรือเปล่าว่ามีคนขึ้นรถไปแล้วหนึ่งอัตราเนี่ยเหมือนจะเป็นทางของสเนเกอร์แล้วด้านนี้โค้ชมาโกเหมือนจะมีคนช่วยดึงเพื่อนช่วยดึงกันกลับขึ้นมาน่าจะทันอยู่ค่ะ
โอ้โหเอาฮะคุณผู้ชมครับ ดี เอ ก็ไม่อยากจะพลาดตั๋วใบนี้ครับส่วนเอนส์ก็ไม่อยากจะพลาดและเบลฟอร์สครับเปิดฉากมาเอาอีกครับปาแฟดใส่ไปครับใน smoke
โอ้โห
เฮ้ย smoke เพื่อน
คือวง วงเล็กมากแต่อยู่กันสิบคนนะผู้ชมแล้วมุมนี้
เอาแล้วหน้าถูหน้าถูมาจังหวะนี้สกุตเก้เก็บสามเลยหรือเปล่าแล้วเรียบร้อยดิกวันซ้ำหน้าของเมทิลิอุสไปครับโอ้โหแล้วเหลือคนเดียวเลย
โอ้โห
ดี เอ ครับแม่ตาบอดตะเบะไปจังหวะนี้ smoke มันหนาแน่นเหลือเกินแล้วเมื่อบอกว่าคานถอยกลับมาก่อนหาเพื่อน
โอ้ยแล้วเนี่ยสแมับอกยิงเข้าไปในสโมกแบบนี้ครับพี่ไฟใส่ไปแล้วเก็บไปสองเก็บสองเก็บสามหรือเปล่ายิงมุมในมุมเดิมแล้วโอ้โห
เฮ้ย เอ้ย โอ้โห
เก็บไปอะสามแล้วกลายเป็นว่านี่ไงมือที่สามว่าโอ๊ตบอกผมเนี่ยแหละรออยู่นานแล้วฮะพวกคุณบวกกันเสร็จเมื่อไหร่ผมมาเคลม
โอ้โหนี่เลยครับของจริงที่แท้ทรูในการ Survival ครับคุณผู้ชมครับ โอ้เท่ากับว่าพี่น้ำครับคุณผู้ชมสหรัฐอเมริกาเข้าไปสามทีมแล้วฮะตรงนี้รวมโอดเกมมิ่งด้วย